You are listening to Geek Forever Podcast. Open your world with technology. This is Geek Monday.
สวัสดีครับ ผมดนทราดลจากดดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับ รายการที่จะมาเล่าเคสตัวอย่างของธุรกิจที่น่าสนใจที่มีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ Machine Learning Robot หรือเทคโนโลยี Blockchain นะครับมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจของพวกเขานะครับเราเห็นได้ว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยกำลังมีบทบาทที่สำคัญมากๆนะครับกับธุรกิจในยุคปัจจุบันสำหรับใน อี พี นี้นะครับผมจะมาพูดถึงธุรกิจค้าปลีกยักษ์ใหญ่เลยนะครับของอเมริกาเนี่ยว่าพวกเขาเนี่ยปรับตัวในการใช้เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ หรือ Machine Learning เนี่ยในธุรกิจของพวกเขาอย่างไร ซึ่งตัวอย่างเนี่ยจะมี สาม ตัวอย่างนะครับนั่นก็คือ Walmart Target แล้วก็ Costco ซึ่งถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ในธุรกิจค้าปลีกของอเมริกาทั้ง สาม รายต้องบอกว่าทั้ง สาม เนี่ยเป็นธุรกิจร้านค้าปลีกชั้นนำนะครับที่ติดอันดับ Fortune ห้าร้อย ของอเมริกา ซึ่งทั้ง สาม เนี่ยได้เริ่มใช้เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ แล้วก็ Machine Learning เนี่ยเพื่อทำการแก้ปัญหาธุรกิจให้กับแผนกต่างๆของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บสต็อกการจัดการกับความสดและสภาพของผลิตภัณฑ์นะครับพร้อมกับการกำหนดเวลาในการเติมสินค้าในชั่วโมงเร่งด่วน ซึ่งพอดแคสต์ใน อี พี นี้เนี่ยจะพูดถึงการที่บริษัทค้าปลีกชั้นนำสามรายในสหรัฐอเมริกาเนี่ยกับวิธีการที่พวกเขาใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ หรือ Machine Learning เพื่อแก้ปัญหาทางธุรกิจ ซึ่งปัญหาเหล่านี้มีตั้งแต่ในเรื่องของคำแนะนำในการขายไปจนถึงการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นะครับสำหรับบริษัทแรกอย่าง Walmart พวกเขาได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า Intelligent Retail Lab ขึ้นมานะครับที่เป็นร้านค้าปลีกอัจฉริยะที่มีการถ่ายทอดข้อมูลต่างๆรวมถึงพฤติกรรมการช้อปปิ้งของลูกค้าผ่านกล้องนะครับโดยกล้องเนี่ยจะส่งข้อมูลไปยังฐานข้อมูลสำหรับโมเดล Machine Learning ที่จะทำการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดการร้านค้าอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทาง Walmart เองเนี่ยก็ได้ใช้ได้อย่าง เอ ไอ ในคลังสินค้าของพวกเขา โดยในร้านค้าในขนาด ห้าหมื่น ตารางฟุตจะมีกล้องและเซ็นเซอร์ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของสินค้าคงคลังนะครับ รวมถึงความพร้อมในการใช้งานของสินค้าแต่ละชนิด การเปิดและปิดการลงทะเบียนสินค้า การกำหนดความพร้อมของตะกร้าสินค้า ซึ่งห้องปฏิบัติการเนี่ยสามารถตรวจจับได้ว่าผลิตภัณฑ์บางอย่างเนี่ยจำเป็นต้องทำการ restock ใหม่หรือไม่ เนื่องจากลูกค้าเมื่อนำออกจากชั้นวางเนี่ยสต็อกของสินค้าก็จะลดลง เมื่อสินค้าเนี่ยลดลงจนเหลือน้อยกล้องหลายตัวในช่องทางเดินที่จะกำหนดระบบที่ทำการแจ้งเตือนพนักงานให้เติมสินค้าที่มันใกล้จะหมดนั่นเอง นอกจากนี้กล้องดังกล่าวพร้อมเซ็นเซอร์เนี่ยยังสามารถติดตามการเปลี่ยนสีของกล้วยได้ตลอดทั้งวัน เมื่อระบบเนี่ยรับรู้ว่ากล้วยกลายเป็นสีน้ำตาลเกินกว่าที่จะเก็บไว้บนชั้นวางเนี่ยระบบก็จะส่งการแจ้งเตือนแบบเดียวกันเนี่ยไปยังพนักงานให้ส่งคนมาเก็บมันไปทิ้งนั่นเอง โดยทาง Walmart ยังได้อ้างว่าระบบ Intelligent Retail Lab ของพวกเขาเนี่ยสามารถระบุได้ว่าเมื่อใดเนี่ยที่ต้องเปิดเครื่องบันทึกเงินสดเพิ่มเติม โดยใช้กล้องนะครับที่มอนิเตอร์อยู่เหนือจุดชำระเงินเพื่อพิจารณาว่าเครื่องบันทึกเงินสดเนี่ยเปิดอยู่หรือไม่นะครับ แล้วก็ทำการเปรียบเทียบตัวเลขเหล่านี้กับปริมาณลูกค้าที่รอเช็คเอาท์ซึ่งหากคิวมันล้นออกมาก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังพนักงานเพื่อเปิดรับจุดชำระเงินเพิ่มเติมซึ่งด้วยความสามารถของกล้องและเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับที่มีอยู่ในร้านค้าทั้งหมดเนี่ยระบบเนี่ยสามารถตรวจสอบได้นะครับว่าตะกร้าสินค้าใดเนี่ยที่ถูกทิ้งไว้เปล่าๆซึ่งสามารถที่จะแจ้งเตือนเพื่อให้พนักงานเนี่ยทำการรวบรวมสินค้าในตะกร้าเนี่ยกลับไปยังพื้นที่ในสต็อกสินค้าได้นั่นเองต้องบอกได้ว่า Intelligent Retail Lab ของ Walmart เนี่ยถือเป็นห้องปฏิบัติการ เอ ไอ ทางด้านค้าปลีกแห่งเดียวนะครับที่ทำงานในสภาพแวดล้อมของโลกแห่งความเป็นจริงเพื่อทำการสำรวจอนาคตของวงการค้าปลีกนั่นเอง ซึ่งผลิตภัณฑ์มากกว่า สามหมื่น รายการในร้านค้ารวมถึงฮาร์ดแวร์และเซ็นเซอร์ที่ทันสมัยเนี่ยก็ช่วยให้พวกเขาเนี่ยเข้าใจว่าอนาคตของการค้าปลีกที่ขับเคลื่อนด้วยพลังของ เอ ไอ เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ด้วยสาขาที่มีกว่า สี่พันเจ็ดร้อย สาขาในอเมริกาพวกเขาก็ได้มุ่งเน้นพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ หลากหลายแบบออกมานะครับเพื่อปรับปรุงประสบการณ์การช้อปปิ้งสำหรับชาวอเมริกันกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านคนที่ซื้อสินค้าภายในร้านของพวกเขาเนี่ยทุกสัปดาห์นั่นเองนะครับสำหรับบริษัทที่สองอย่าง Target ได้ทำการริเริ่มโครงการเชิงรุก สาม อย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับการใช้ Machine Learning หรือ เอ ไอ เนี่ยเพื่อปรับปรุงกระบวนการทางธุรกิจหรือเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้านะครับโดยพวกเขาเนี่ยจะทำงานกับแอปพลิเคชันของ เอ ไอ และอัลกอริทึมใหม่ๆเพื่อผลักดันยอดขายโดยพวกเขาเนี่ยได้พยายามจัดหาบริษัทเทคโนโลยีนะครับเพื่อจ้างมาเป็นพันธมิตรกับบริษัทของพวกเขาและเสนอบริการใหม่ๆให้กับฐานลูกค้าของพวกเขานั่นเองสำหรับโครงการแรกที่น่าสนใจก็คือโครงการอย่าง E-commerce Sales Recommendation โดยทาง Target เองเนี่ยได้ใช้อัลกอริทึม Machine Learning เพื่อจับคู่ในหน้าเว็บของผลิตภัณฑ์นะครับกับผลิตภัณฑ์เสริมอื่นๆที่จะโฆษณาในหน้านั้นโดยบริษัทเนี่ยได้อ้างว่าพวกเขากำลังพัฒนาอัลกอริทึมนี้ด้วยโซลูชันที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีอย่าง Machine Learning เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในสถานะทางด้าน e-commerce ของบริษัทซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับบริษัท e-commerce อื่นๆแต่ต้องมองว่า Target เองเนี่ยเป็นร้านค้าปลีกสมัยเก่านะครับที่ไม่เหมือนกับ Amazon แต่พวกเขากำลังปรับปรุงเทคโนโลยีของพวกเขาเพื่อเพิ่มยอดขายซึ่งแน่นอนนะครับระบบ recommendation model เหล่านี้เนี่ยจะทำให้ลูกค้ารู้ว่าสิ่งที่ชอบเพิ่มเติมนั้นน่าจะเป็นอะไรโดยพวกเขาเนี่ยได้ใช้ฐานข้อมูลออฟไลน์จำนวนมากนะครับในการใช้ฝึกฝนโมเดล Machine Learning เนี่ยเพื่อจดจำรูปแบบการจับจ่ายสินค้าของฐานลูกค้าของพวกเขานั่นเอง สำหรับโครงการที่ สอง ของพวกเขานั่นก็คือการกำหนดเป้าหมายในการใช้จ่ายด้านโฆษณาและการได้มาของลูกค้า ซึ่งความคิดริเริ่มอีกประการหนึ่งของ Target ก็คือการสร้างทีม Data Science โดยการเข้าซื้อกิจการบริษัททางด้าน เอ ไอ ขนาดเล็กแล้วก็เพิ่มเข้ามาในทีม โดยพวกเขาเนี่ยทำเพื่อมองหาพื้นที่ทางธุรกิจนะครับที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาที่สามารถที่จะมาจอยกับ Target ได้ ซึ่งพวกเขาเนี่ยได้ทำการซื้อกิจการเชิงกลยุทธ์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ตัวอย่างหนึ่งก็คือบริษัทที่มีชื่อว่า Quantum นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่พวกเขาเข้าซื้อกิจการเพื่อมาพัฒนาโมเดล Machine Learning เนี่ยในการค้นหาวิธีที่ดีที่สุดในการใช้จ่ายงบประมาณในการโฆษณา ซึ่งวิธีดังกล่าวเนี่ยจะช่วยให้ Target เองสามารถตัดสินใจได้ว่าจะโฆษณาที่ไหน และจะเข้าถึงลูกค้าประเภทใดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวอย่างของโมเดล Machine Learning เนี่ยสามารถทำนายและเปรียบเทียบ อาร์ โอ ไอ ของการใช้จ่ายในโฆษณาทางทีวีหรือ YouTube และสามารถที่จะระบุกลุ่มประชากรผู้บริโภคที่พวกเขาต้องการทำการตลาดได้นั่นเองสำหรับโครงการที่สามของพวกเขานั่นคือโครงการที่มีชื่อว่า Target Beauty Studio ซึ่งทาง Target เองเนี่ยก็ได้ใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ โดยให้ลูกค้าเนี่ยทำการโต้ตอบกับผลิตภัณฑ์ของตนเอง โดยใช้เทคโนโลยีอย่าง Augmented Reality บน Desktop หรือมือถือของลูกค้า ซึ่งทางลูกค้าเนี่ยสามารถเยี่ยมชม Target Beauty Studio เนี่ยเพื่อลองแต่งหน้าและเครื่องสำอางอื่นๆ เช่นขนตาปลอมได้นั่นเอง ลูกค้าใช้กล้องสมาร์ทโฟนหรือเว็บแคมเนี่ยเพื่อให้แอปตัว Studio เนี่ยสแกนใบหน้าจากนั้นสามารถที่จะกำหนดทิศทางภาพความละเอียดของผลิตภัณฑ์ลงบนใบหน้าของผู้ใช้นะครับ ซึ่ง Target อ้างว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยทำให้ลูกค้าประทับใจ เพราะพวกเขาจะสามารถเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์จะมีหน้าตาอย่างไร เมื่อใช้กับใบหน้าจริงๆของพวกเขาเนี่ย โดย Target เองเนี่ยได้ทำงานร่วมกับ Perfect Corp บริษัท Vision System นะครับสัญชาติไต้หวันซึ่งมีความเชี่ยวชาญในเรื่องเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ผสมผสานเข้ากับเทคโนโลยีอย่าง เอ อาร์ โดยพวกเขาเนี่ยอ้างว่าสามารถที่จับคู่สีและโทนสีของผลิตภัณฑ์ไปลงบนใบหน้าของผู้ใช้เพื่อให้พวกเขาเนี่ยทราบว่าเมื่อทาลงบนผิวของพวกเขาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเอง ซึ่งเบื้องหลังของเทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยสามารถทำได้โดยการวิเคราะห์ขนาดและรูปร่างของใบหน้าของผู้ใช้ก่อนที่จะใช้เฉดสีในระดับความทึบที่เหมือนจริง ซึ่งความทึบเหล่านี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับการครอบคลุมของผลิตภัณฑ์ตลอดจนสีผิวของลูกค้า และจะส่งผลให้ได้ภาพทดสอบที่มีความแม่นยำอย่างสูงนั่นเองสำหรับบริษัทที่สามนะครับที่เป็นค้าปลีกยักษ์ใหญ่ของอเมริกาอย่าง Costco พวกเขาได้สร้างระบบที่ใช้ในการพยากรณ์ความต้องการของ Costco Bakery ต้องบอกว่า Costco เองเนี่ยได้ใช้เทคโนโลยีอย่าง Machine Learning เพื่อรักษาผลผลิตและความยั่งยืนในแผนกอาหารสด ซึ่ง ทาง Costco เองเนี่ยปกติก็จะมีการบริจาคอาหารที่ขายไม่ออกหรือเสียหายทั้งหมดอยู่แล้ว และด้วยเหตุนี้เนี่ยการผลิตของสดเนี่ยจึงมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าที่จำเป็น พวกเขาได้ทำงานร่วมกับบริษัทอย่างแซมเพื่อแก้ปัญหานี้ด้วยอัลกอริทึมการคาดการณ์ความต้องการที่ช่วยให้ผู้จัดการสาขาเนี่ยมั่นใจได้ว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ในปริมาณที่เหมาะสมเมื่อลูกค้าเนี่ยได้เดินผ่านไปนั่นเอง ซึ่งทางผู้จัดการร้านเบเกอรี่ของ Costco เนี่ยต้องทำการคาดการณ์ความต้องการสำหรับแต่ละรายการในเมนูที่ต้องผลิตในแต่ละวันนั่นเอง ซึ่งก่อนที่จะแก้ปัญหาของแซฟเนี่ยผู้จัดการเหล่านี้เนี่ยต้องสร้างแผนการผลิตลงบนกระดาษโดยการตรวจสอบยอดขายและรายงานแนวโน้มการขาย โดยพวกเขาเนี่ยจะต้องค้นคว้าข้อมูลจากเหตุการณ์ในแต่ละสาขารวมถึงประสบการณ์ในอดีตของเพื่อนร่วมงานนั่นเอง โดย Costco เนี่ยได้วางแผนการปรับเปลี่ยนจากฐานข้อมูลเก่าๆของพวกเขา แล้วก็ทีมเบเกอรี่เนี่ยก็จะทำการเริ่มต้นทำการสต็อกสินค้าในตอนเช้าของทุกวันนั่นเอง โดยการออกแบบสำหรับโซลูชันนี้เนี่ยพัฒนาโดย แซป ซึ่งเป็นโซลูชันที่เน้นการใช้งานง่าย แล้วก็ทำงานร่วมกับผู้ใช้ปลายทางในระหว่างการพัฒนานั่นเอง ซึ่งทาง Costco เองเนี่ยได้พัฒนาร่วมกับบริษัทอย่าง Fresh Food และผู้จัดการเบเกอรี่และหัวหน้างานหลายคนจากร้านเบเกอรี่ของตนเอง ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านเบเกอรี่ของ Costco ก็จะเป็นผู้ใช้โซลูชันดังนั้นเนี่ยทางแซฟจึงต้องการข้อมูลของพวกเขาเมื่อลูกค้าซื้อผลิตภัณฑ์บางอย่างและบ่อยเพียงใด โดยพวกเขาจะมีการสัมภาษณ์พนักงานแต่ละคนในเชิงลึกในระหว่างการทำงาน ซึ่งเมื่อแซฟเองเนี่ยมีข้อมูลเพียงพอเกี่ยวกับงานประจำวันของผู้จัดการเบเกอรี่แล้วเนี่ยพวกเขาก็สามารถร่วมสร้างประสบการณ์เบเกอรี่ใหม่ให้กับพนักงานของ Costco ได้ในที่สุดนั่นเอง ซึ่งบริษัทเรียกโซลูชันนี้ว่าประสบการณ์การทำเบเกอรี่แห่งอนาคต ซึ่งรูปแบบเนี่ยจะเป็นแอปทำงานบนแท็บเล็ตที่จะแสดงข้อมูลเชิงลึกให้กับผู้จัดการร้านเบเกอรี่และก็ทำการแปลงกระบวนการต่างๆด้วยตัวเองในรูปแบบดิจิตอล โดยแอปตัวนี้เนี่ยใช้เทคโนโลยีอย่าง Machine Learning นะครับเพื่อคาดการณ์การวางแผนสำหรับรายการเมนูเบเกอรี่ในแต่ละรายการ ซึ่งการคาดการณ์นี้เนี่ยจะกำหนดจำนวนของแต่ละรายการที่จะต้องอบเมื่อทำการปรับโดยอัตโนมัติสำหรับการขนย้ายและสินค้าที่มีความเสียหายนั่นเอง ด้วยวิธีการดังกล่าวเนี่ยพนักงานเบเกอรี่เนี่ยก็จะมีสถานะที่สามารถคาดการณ์ได้ จะทำให้เบเกอรี่เนี่ยเมื่อมีลูกค้าเข้ามาใหม่เนี่ยจะทำให้สร้างแผนการที่จะทำให้เบเกอรี่เนี่ยอยู่ในสถานะนั้น แล้วก็จะทำการถูกสร้างและอัปเดตเข้าสู่ระบบแอปโดยอัตโนมัตินะครับ โดยใช้ตัวอย่าง Machine Learning ซึ่งจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับมูลค่าการขายข้อมูลโปรโมชั่นนะครับ โดยใช้ข้อมูลย้อนหลังไปถึง เจ็ด ปี และยังใช้ประโยชน์จากปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการขาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศ วันหยุด วันแข่งขันกีฬาที่เกิดขึ้นใกล้กับร้านค้า นอกจากนี้เนี่ยแซฟยังฝึกโมเดลนี้เนี่ยเกี่ยวกับข้อมูลที่พวกเขาสร้างขึ้นเมื่อทำการทำงานร่วมกันสัมภาษณ์และดูแลผู้จัดการ ร้านเบเกอรี่ด้วย ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยทำให้ Costco เองเนี่ยสามารถคาดการณ์ความต้องการของเบเกอรี่ในแต่ละรายการได้อย่างแม่นยำมากๆ โดยในแอปบนแท็บเล็ตเนี่ยจะแสดงภาพรวมของการคาดการณ์ยอดขาย และความต้องการในขณะที่จะมีการสร้างแผนภูมิยอดขายที่เกิดขึ้นตรงกลางหน้าจอนะครับ ผู้ใช้ยังสามารถนำทางไปยังสินค้าขายดีและสินค้าใดที่ต้องเติมในสต็อกให้รวดเร็วที่สุดได้ด้วยนั่นเอง ซึ่งซอฟต์แวร์เนี่ยจะทำให้แอปของ แซป เนี่ยใช้ในการวิเคราะห์เชิงคาดการณ์นะครับหรือกำหนดล่วงหน้า ซึ่งจะขับเคลื่อนโดยอัลกอริทึมในส่วนของ Machine Learning ที่พัฒนาด้วย Costco นั่นเองเนื่องจากสามารถที่จะคาดการณ์ยอดขายจากข้อมูลในอดีตที่ผ่านมา และทำการสร้างแนวทางปฏิบัติที่เฉพาะเจาะจงขึ้นกับสถานะของเบเกอรี่ ซึ่งมันก็ช่วยให้ Costco เองเนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการนะครับในการมีผลิตภัณฑ์ที่สดใหม่และพร้อมขายอยู่เสมอนะครับในขณะที่ลดขยะที่เกี่ยวข้องกับอาหารที่ขายไม่ออกลง โดยพวกเขาเนี่ยยังอ้างว่าสามารถค้นหาข้อมูลเชิงลึกที่เฉพาะเจาะจงจากข้อมูลขององค์กร เช่น เวลาที่ลูกค้าจะเยี่ยมชมร้านค้าที่มีการแข่งขันกีฬา ซึ่งต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่ละเอียดมากๆ และทาง Costco เองเนี่ยก็ได้ทำการรวมโซลูชันใหม่นี้ในร้านเบเกอรี่กว่า ห้าร้อย แห่งในอเมริกา พวกเขากำลังสำรวจโซลูชันที่คล้ายกันนะครับสำหรับความท้าทายทางธุรกิจในพื้นที่ร้านขายอาหารสำเร็จรูปและศูนย์อาหารของพวกเขาด้วยนะครับสำหรับ สาม ตัวอย่างนะครับจาก สาม บริษัทที่น่าสนใจในการใช้เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ หรือ Machine Learning เนี่ยมาประยุกต์กับธุรกิจค้าปลีกถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้เนี่ยกำลังมีบทบาทมากๆนะครับในทุกๆสาขาในทุกๆธุรกิจในปัจจุบันสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวนะครับเคสธุรกิจที่น่าสนใจแบบนี้สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast นะครับตอนนี้ก็อยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วย ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล นะครับ สามารถแอดกันเข้ามาได้นะครับ จะมีสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆเนี่ยส่งให้ท่านทุกวันนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากแอดกันเข้ามาด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ